บรรยากาศเป็นไงครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังลับขอบฟ้าไป นะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปใกล้อีกนิดนึง เขื่อนนะครับหรือสันอ่างเก็บน้ำลำคันฉูนะครับที่อำเภอบำเหน็จณรงค์นะครับจังหวัดชัยภูมินะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาชมบรรยากาศยามเย็นนะครับของบริเวณบนสันเขื่อนหรือสันอ่างเก็บน้ำแล้วก็จะมาชมพระอาทิตย์ตกดินกันด้วยนะครับ ก็ยังไงนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศพร้อมกันเลยนะฮะ นี่ นู่นตรงนู้นนะฮะ นะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปชมกันเลย แนะนำเลยครับบรรยากาศเป็นไงครับตอนนี้
อากาศกำลังเย็นสบายค่ะ
ตอนนี้
ตอนนี้ห้าโมง ห้าสิบ กำลังเลย ฟ้ากำลังลง
นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้างล่างก็จะเป็น น้ำนะครับที่ถูกเก็บไว้ที่อ่างเก็บน้ำลำคันฉูนะครับคือแถวนี้นะครับคนแถวนี้เขาจะเรียกว่าเขื่อนลำคันฉูหรือเขื่อนใหญ่นะครับก็ แต่จริงๆมันคืออ่างเก็บน้ำนะครับลำอ่างเก็บน้ำลำคันฉูนะฮะ แล้วนี่ทุกคนเห็นข้างหน้านั่นคือกังหันลมนะ นู่นเลยแถวผมพาไปใกล้ๆนะฮะอันนี้ก็ดูบรรยากาศ นู่นเราเดินมาจากตรงนู้นนะครับนู่นตรงรถจอดนะ นี่
อยู่ตรงนี้เดี๋ยว ลงมีคนมาตกปลาไหม
นี่
มาจากไหม
เขาเลี้ยงปลาด้วยนะกล้องใหญ่ถ่าย นู่นเห็นไหมเห็นกังหันลม <laughs> กัง ตรงนู้นก็เป็นกังหันลมนะครับ มีประมาณเยอะมากๆเลยครับแต่ว่าในกล้องเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นแต่ซูมให้ดู นู่น เห็นไหมตัวเองเห็นไหม บรรยากาศเป็นไงครับตอนนี้
อากาศกำลังเย็นสบาย
อ่า
สีพาสเทลมากเลย สีทองแบบจริงจัง
บรรยากาศเป็นไงครับ
ดีค่ะสีท้องฟ้า
อ่าดูดูท้องฟ้านะครับดูท้องฟ้า นู่นท้องฟ้า นะครับพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังลับขอบฟ้าไปนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราพาทุกคนไปชมบรรยากาศนะฮะ อ่ะ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราพาเดินไปตรงกลางนู้นนะฮะจะได้เห็น อ่ะตอนนี้เราก็เดินมาถึงบริเวณน่าจะเป็น ใกล้ๆกับกลาง สันเขื่อนหรือกลางสันอ่างเก็บน้ำแล้วนะฮะก็ทุกคนจะเห็นนะครับตอนนี้น้ำขึ้นนะครับมันเป็นช่วงของ ปลายฝนต้นหนาวนะครับน้ำก็ก็ขึ้นนะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงสงกรานต์นะครับหรือว่าช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยน้ำจะลงแล้วก็ประชาชนแถวนี้เขาก็จะมาแบบ เล่นน้ำเขาเรียกว่าทำเป็นอะไรกิจกรรมล่องเรือเล่นน้ำมีกินปลาเผาอะไรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวปีหน้านะครับผมจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศเหมือนเหมือนเดิมนะแต่ว่าเขาจะจัดอยู่ตรงนู้นนู่นโซนนู้นนู่นครับนู่น แต่เนี้ยน้ำมันขึ้นนะครับน้ำขึ้นมากเลยครับเห็นต้นไม้ต้นไม้อยู่กลางน้ำเลยเห็นไหม ถูกไหมแล้วก็ตรงนู้นนู่นเห็นไหมกังหันลมครับทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับโอเคตอนนี้บรรยากาศก็หกโมงเย็นแล้วนะครับแล้วก็ ตรงนู้นนู่นพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าไปนะฮะ
กาอะไรมาก อุ้ยมันนก
นกบินเข้ารังนะครับเป็นช่วงหกโมงเย็นแล้วนกก็บินเข้ารังนะฮะแล้วก็ตรงนู้นนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับก็หกโมงตรงแล้วครับ สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นนะฮะอันนี้พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้า จริงๆแล้วนะครับก็เห็นแสงนะครับแสงที่ ใกล้ลับขอบฟ้าแบบหมดทั้งดวงเลยนะฮะก็ตอนนี้ก็อยู่กันที่อ่างเก็บน้ำลำคันฉูนะครับอำเภอบำเหน็จณรงค์นะครับจังหวัดชัยภูมิตรงนู้นเลยนู่น เป็นกังหันลมนะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปใกล้อีกนิดนึงนะฮะ น้องปลาพร้อมยังครับ บริเวณนี้นะครับก็สันเขื่อนทางด้านฝั่งที่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะฮะแต่ว่าฝั่งนี้จะเป็น ฝั่งอ่างเก็บน้ำนะทุกคนตอนนี้ก็ หกโมงสิบนาทีแล้วนะฮะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ทุกคนสำหรับ อี พี นี้พาทุกคนมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะฮะแล้วก็มาชมบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำลำคันฉูนะครับที่จังหวัดชัยภูมิก็หวังว่านะครับทุกคนก็จะได้เห็นบรรยากาศแล้วก็สดชื่นไปด้วยกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ฝาก
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
ครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย